ค่ะ ก็กลับมาสวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ อากาศครึ้มๆมัวๆฝนตกวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนตกนะคะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ที่ด่านสิงหอนเราชุ่มชื้นพอสมควร แล้วก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ วันนี้ Pavalee มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องงานไม้ที่เป็นสีเงา ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็น งานไม้กันเกราแล้วทำสีเงากระจกแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ หน้าหน้าหน้าร้อนอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ถ้าทำสีด้านแล้วจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมันรัดหน้าไม้ไม่ไม่ดี ก็เลย อาจจะต้องใช้สีเงา ให้ให้รัดหน้าไม้เอาไว้ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ชอบ สีด้านก็สามารถ ขัดแล้วก็เคลือบด้วยสีด้านอีกรอบก็จะด้านก็จะสวยอยู่นะคะ งานงานตัวนี้เป็นงานตั่งสำหรับนั่ง นั่งในบ้านหรือว่านั่งสังสรรค์อะไรกันอย่างนี้ ความหนาได้สี่นิ้วค่ะ ความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบแล้วก็ยาวสามเมตร ตั่งตัวนี้ก็ถือว่าล้อมวงกันได้ได้หลายคนทีเดียวเป็นที่นั่งนะคะ งานสวยงามค่ะ เป็นขาทรงโรมันนะคะ ดูมุมกว้างก็จะตัวใหญ่ๆพอสมควร อันนี้สำหรับครอบครัวใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นงานสั่งทำของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ สั่งผลิตตามออเดอร์ก็คือใช้ไม้ขนาดใหญ่แล้วก็ ทำขึ้นมาเพื่อให้ได้ ขนาดและความกว้างตามที่ลูกค้าต้องการ อ่า เป็นไม้ต่อประกบสองแผ่นนะคะ ถ้าถ้าลูกค้าจะมอง มองเผินๆ ก็จะมองไม่เห็นรอยต่อ แต่ถ้าจิกลึกเข้าไปถึงรายละเอียดก็ก็จะมองเห็นเลยค่ะว่าเป็นไม้ต่อประกบสองแผ่น แต่การต่อไม้ของเราเนี่ย ช่างของเราเนี่ยจะมีการต่อไม้แบบ พิเศษ ซึ่งซึ่ง เรามีความชำนาญทางด้านนี้ เวลาต่อไม้จะสนิทนะไม่ต้องใช้กาวใช้อะไรอุดโป๊ะนะคะ อันนี้นะคะ สนิท อันนี้ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องรอยต่อ จะไม่มีการแตกแยกในอนาคตนะคะ อันนี้เราก็จะนำส่งให้กับลูกค้า ประมาณสักอีก สองสาม วันก็จะเดินทางแล้วค่ะ ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชม คลิปดีๆ หรือ มีลูกค้าท่านใดที่ต้องการปรึกษาหรือสอบถามหรือต้องการงานแบบใดสีไหนหรือต้องการขนาดตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ Pavalee ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ กิ้งก้างได้เลย เดี๋ยว Pavalee ปักลิงก์ทั้งเบอร์โทรที่ติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ทุกช่องทางทุกสาย Pavalee ยินดีรับฟังทุกท่านเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพนะคะ เรื่อง ดูแลสุขภาพตัวเราแล้วก็ครอบครัว ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะคะ วันนี้ Pavalee ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ